อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ตอนนี้นะครับคลอดออกมาเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกของแม่โอลีฟนะครับ นี่นะครับแม่ครับ ควักควักอะไรควักอะไรเล็กล้วงจมูกล้วงจมูกล้วงปากล้วงจมูกล้วงปาก เปิดปากเปิดปากครับ เปิดปาก แม่โอลีฟก็ได้ให้กำเนิดลูกนะครับ เป็นลูกสาวของ Impression นะครับ เป็นวัว แต่ว่าสีก็ยังจางๆอยู่นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เป็นเพศเมียนะครับ โอ้กระดูกเห็นกระดูกมาทีแรกตกใจนะครับ กลัวว่าจะเป็นเพศผู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรอัลลอฮ์ให้อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เพศไหนก็ถือว่าขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่วันนี้อัลลอฮ์ตอบแทนเราด้วยกับลูกวัวเพศเมียนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่เมตตาให้วันนี้ฟาร์ม ดี เอฟ บาร์มันของเรานั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งนะครับด้วยกับการคลอดลูกของแม่ เอส ดับเบิลยู นะครับ อินดี้นะครับ ตัวนี้เป็นทายาทของเป็นทายาทของ เอส จี ตองหนึ่งนะครับ แล้วก็ ซี วาย ศูนย์สามสอง นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นี่ลูกสาวของเขานะครับ เป็นหลานของ เอส จี ตองหนึ่ง เป็นลูกของ Impression นะครับ เป็นลูกสาวแท้ๆของ Impression นะครับ ตะโหนกมาแต่เล็กเลยนะครับ ตัวนี้นะ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ต้องขอขอบขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ได้มอบวัวดีๆให้กับเรานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คลอดเองออกอย่างง่ายดายนะครับ มีมีลุ้นกันนิดหน่อยครับ มีลุ้นกันนิดหน่อยนะครับ มีลุ้นกันนิดหน่อย เพราะว่าเราเรามือใหม่นะครับ ก็ไปยุ่งกับมัน มันก็เอาลูกเข้าไปอีก แล้วพอไม่ยุ่งนะครับ ก็สุดท้ายก็คลอดออกมาเอง ก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งนะครับ ที่ได้เมตตานะครับ ให้ฟาร์มของเราฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ ที่ตั้งอยู่ติดกับทางไปสุวรรณภูมินะครับ เราตั้งชื่อฟาร์มของเราว่า ดี เอฟ Brahman สุวรรณภูมินะครับ เพราะใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ เลี้ยงแต่วัวบรามันเลือดร้อยนะครับ บรามันเลือดร้อยนะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งนะครับ ที่พระองค์ทรงเมตตาเราในอีกเช้าหนึ่งนะครับ ให้มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ประทานลูกวัวนะครับ สีแดงสุดสวยนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่ประทานลูกวัวตัวเล็กๆให้กับเรานะครับ ลูกของ Impression นะครับ กับแม่อินดี้นะครับ เอส ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสามเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมครับว่าเขาจะให้น้ำนมลูกเขาได้ดีขนาดไหนนะครับ มาติดตามพัฒนาการของลูกวัวตัวนี้นะครับว่า เขาจะไปได้ มากน้อยเพียงใดนะครับ จากที่ลูกวัวได้คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ปล่อยนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงหลังจากลูกวัวได้คลอดมาที่เรียบร้อยก็ปล่อยให้แม่เขาเนี่ยเลียเลียนะครับ เลีย ลูกเขาให้แห้งนะครับ เลียลูกเขาให้แห้งแล้วก็ปล่อยเขาอยู่กันลำพังระหว่างแม่กับลูกนะครับ ปล่อยเขาไปนะครับ แล้วเดี๋ยวสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ พอหลังจากแห้งไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะ ค่อยๆเขาพาเขาเข้าดื่มนมนะครับ พาเขาเข้าดื่มนมนะครับค่อยๆประคองเขาเข้าดื่มนมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกวัวเพิ่งคลอดมาไม่ถึง ห้านาทีนะครับเพิ่งคลอดมาไม่ถึงห้านาทีนะครับที่เห็นเปียกๆอยู่นั่นคือน้ำเมือกนะครับ ตอนนี้แม่ก็ พยายามที่จะเลียนะครับ พยายามที่จะทำความสะอาดให้กับลูกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกก็พยายามที่จะยันขาขึ้นนะครับ แต่เพิ่งคลอดออกมาไม่ถึงห้านาทีนะครับ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เป็นลูกวัวเพศเมียนะครับ ตัวนี้เป็นลูกวัวเพศเมีย เป็นลูกของ Impression นะครับ เป็นลูกของวัวเทานะครับ พ่อเขาเนี่ยเป็นวัวเทาแท้นะครับ แต่แม่เขาเนี่ยเป็น เอส จี ตองหนึ่งกับ ซี วาย นะครับ ซึ่งแดงมากนะครับ ผม ดี เอฟ Brahman คูดีน ดี เอฟ Brahman เลย ทำการเขาเรียกว่า เห็นดีด้วยนะครับกับการใส่น้ำเชื้อวัวเทาเข้าไปเพื่อที่จะเป็นการสร้างโครงสร้างของเขาให้มันใหญ่ยิ่งกว่าแม่ของเขานะครับ จากพันธุกรรมของ ตาเขาพันธุกรรมของปู่เขานะครับ แล้วมาถึงพันธุกรรมของพ่อเขานะครับ ในวันนี้นะครับครูดิน ดี เอฟ Brahman ก็ต้องขออำลาจากเพื่อนๆทุกคนไปแต่เพียงแค่นี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ